ฮินาตะโชโยหรือว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครตัวเอกจากเรื่อง HAIKYUU เขาเนี่ยถูกโหวตจากแฟนๆผ่านเว็บไซต์ My Anime List เนี่ยว่าเป็นอันดับหนึ่งครับผมในแง่ของความนิยมจากตัวละครในมังงะญี่ปุ่นนะครับผมเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านมังงะเนี่ยหรือว่าดูแต่ anime เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่คิดว่าตัวละครอะไรเนี่ยจากมังงะวอลเล่จึงแซงหน้าตัวละครแบบพวกใช้พลังพวกนี้ได้นะและผมเนี่ยจะมาบอกเหตุผลนั้นนะครับฮินาตะโชโยเนี่ยเขาเป็นเด็กชายตัวเล็กนะครับผมที่ชอบกีฬาครับผมเกี่ยวกับวอลเลย์บอลมากเขาเนี่ยชอบวอลเลย์บอลไปตั้งแต่เด็กแล้วนะครับและกีฬานี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เล่นกีฬานี้เนี่ยจะมีส่วนสูงที่ค่อนข้างจะสูงนะครับผมเพื่อเพิ่มความได้เปรียบในการเล่นนั่นเองแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็เกิดความคิดหนึ่งกับตัวเองครับผมที่จะเปลี่ยนสังคมตัวเองเขาเนี่ยอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยคือใครเกิดมาเพื่อสิ่งไหนนะครับเขาเนี่ยจึงเริ่มเล่นวอลเลย์บอลนั่นเองและนี่เนี่ยคือเรื่องราวของตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่จะสะท้อนโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างดีเราเนี่ยมาฟังกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกับการที่คนตัวเล็กกันก่อนนะครับคนตัวเล็กเนี่ยมีให้เห็นมากในวงการของการ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่มีร่างกายที่ไม่ได้ใหญ่โตมากฉะนั้นเนี่ยในมังงะญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวเอกเนี่ยมักจะเป็นคนที่ตัวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับยกเว้นบางตัวละครนะทำให้สะท้อนว่าตัวเอกเนี่ยคือคนญี่ปุ่นเองอ่าคือคนญี่ปุ่นเนี่ยโดยตัวเนี่ยค่อนข้างจะไม่ใหญ่นะครับ HAIKYUU เนี่ยคือการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับผมที่ขายดีเป็นอันดับเจ็ดจากการจัดอันดับเมื่อเดือนมกราคมนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมียอดขายสามล้านเล่มโดยเนื้อเรื่องนั้นดำเนินตามชีวิตและความหวังที่อยากจะเป็นนักวอลเลย์บอลของฮินาตะโชโยซึ่งตัวละครเอกของเรื่องนี้เนี่ยเปล่งประกายด้วยความสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเท่านั้นแต่เขาเนี่ยกลับมีความปรารถนาแรงกล้าที่จะเป็นนักวอลเลย์บอลให้ได้ซึ่งเป็นกีฬาที่ให้เห็นภาพความสัมพันธ์ของส่วนสูงอย่างยิ่งเพราะว่ายิ่งสูงเนี่ยในกีฬาชนิดนี้เนี่ยมันยิ่งได้เปรียบนั่นเองซึ่งด้วย contrast หรือว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยความขัดแย้งที่แบบว่าพระเอกเนี่ยมันตัวไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหมครับสิ่งนี้เนี่ยทำให้ฮินาตะเนี่ยดูเปล่งประกายอยู่เสมอนั่นเองว่าเขาเนี่ยต้องผ่านอุปสรรคอะไรบ้างกว่าที่เขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จนั่นเองอย่างที่กล่าวไปนะครับผมว่าฮินาตะเนี่ยคือเด็กมัธยมปลายปีที่หนึ่งนะครับผมก็คือเด็กม สี่ แถวบ้านเรานั่นแหละที่รูปร่างของเขาเนี่ยค่อนข้างจะผอมบางเลยก็ว่าได้ครับสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปดเซนติเมตรเท่านั้นเองสำหรับเด็กที่ว่าตัวเล็กขนาดนี้เนี่ยถ้าไปใช้ชีวิตในห้องเรียนธรรมดาเนี่ยก็คงถือว่าไม่แปลกอะไรครับผมแต่การที่เขาเนี่ยเข้ามาเล่นในวอลเลย์บอลเนี่ยคือยอมรับเลยว่าส่วนสูงเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ครับเพราะว่ากีฬานี้เนี่ยมันเป็นกีฬาที่ใช้ส่วนสูงอะเนาะแต่บางครั้งเนี่ยความหลงใหลก็ทำให้คนยอมทำทุกอย่างเพื่อคว้าความสำเร็จโดยไม่สนอุปสรรคใดๆเดิมทีเนี่ยฮินาตะเนี่ยเขาเป็นคนที่จมอยู่กับร่างกายเล็กๆกว่าตั้งแต่เรียนชั้นประถมแล้วนะครับผมถูกล้อถูกอะไรพวกเนี้ยมองไม่เห็นตัวเองด้วยซ้ำนะครับผมแท้จริงแล้วเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างแม้กระทั่งวันหนึ่งเนี่ยฮินาตะเขาเนี่ยปั่นจักรยานนะครับผมผ่านร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเขาเนี่ยก็ได้เห็นทีวีครับผมที่เป็นทีวีแบบ หน้าร้านแบบขายทีวีอะโชว์แบบภาพของอุไดเทนมะนะครับผมซึ่งอุไดเทนมะเนี่ยเขาเป็นนักวอลเลย์บอลที่เป็น ace หรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นดาวเด่นของทีมอะของทีมมัธยมครับผมมัธยมมัธยมนี้เนี่ยมีชื่อว่าโรงเรียนคาราซุโนะเองซึ่งเขาเนี่ยไปเล่นใน inter high นะครับผมหรือว่าเล่นของแบบระดับประเทศระดับสูงอะไรเงี้ยจากนั้นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงในใจของฮินาตะเนี่ยจึงเริ่มต้นขึ้นเองความเก่งกาจของเทนมะเนี่ยที่เขาได้ได้รับฉายาว่ายักษ์จิ๋วเนี่ยหรือว่า small giant คือการจุดประกายทุกอย่างที่ทำให้ฮินาตะของเราเนี่ยมีแรงบันดาลใจนะครับผมเข้าใจว่าการเป็นตัวคนตัวเล็กเนี่ยก็สามารถทำสิ่งที่คนตัวสูงเนี่ยหลายคนทำไม่ได้เช่นกัน จากนั้นเขาเนี่ยจึงเริ่มเล่นวอลเลย์บอลมาตั้งแต่ช่วงมต้นในตำแหน่ง middle block หรือว่าตำแหน่งตัวบล็อกตัวยืนตรงกลางอะครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยมีหน้าที่เป็นการบล็อกนะครับผมการบล็อกทำให้อีกฝั่งเนี่ยไม่สามารถตบผ่านเน็ตไปได้นะครับผมการตบทำแต้มของคู่แข่งเป็นลำดับแรกเนี่ยจำเป็นต้องมีเทคนิคที่สูงมากเพราะยังมีหน้าที่ทำแต้มด้วยการเล่นบอลเร็วครับผมหรือว่าบอลสั้นฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่นในตำแหน่งนี้เนี่ยจึงต้องมีตั้งจุดเด่นทั้งการรับและการรุกแถมจำเป็นต้องเป็นคนที่ต้องตัดสินใจนะครับผมว่าแต้มแต่ละแต้มในการแข่งขันนะผมว่าจะบล็อกได้หรือเปล่าจะแบบตีแบบลูกแบบลูกเร็วได้หรือเปล่าซึ่งเป็นอะไรเนี่ยที่เหมาะกับคนที่ตัวสูงๆมากๆเลยนะครับผมซึ่งมันเนี่ยตรงข้ามกับฮินาตะของเราเลยครับที่เขาเนี่ยมีส่วนสูงที่ค่อนข้างจะไม่พูดดีกว่าเพราะว่าเมื่อความหลงไหลได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมสิ่งที่ฮินาตะเริ่มทำก็คือการสร้างความแตกต่างในแบบของตัวเขาเองนะครับผมที่เขาเนี่ยสามารถทำได้เขาเนี่ยจึงได้เริ่มใช้ความพยายามนะครับผมในการรวบรวมทีมอยู่ถึงสามปีกว่าเขาเนี่ยจะมีสมาชิกมากพอนะครับผมสำหรับการแข่งขันในระดับจังหวัดฮินาตะเนี่ยได้ชวนเพื่อนนักกีฬาจากชมรมอื่นอย่างบาสเกตบอลชมรมฟุตบอลให้มาเข้าร่วมทีมวอลเลย์ของเขาได้เนี่ยก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับผมบอกเขาเนี่ยจะชวนคนหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในทีมเล่นของเขาได้นะครับผมโดยวิธีชวนของเขานั้นเขาไม่ได้เป็นการพูดโน้มน้าวใจนะครับผมแต่เป็นการแสดงให้ทุกคนเนี่ยเห็นถึงความพยายามมันแรงกล้าของเขาแล้วครับผมที่เขาเนี่ยอยากจะเล่นกีฬานี้ให้เก่งมากๆให้ได้นะครับผมโดยเฉพาะหลังจากการแข่งขันทัวร์นาเมนต์แรกเนี่ยและต้องเจอกับทีมตัวเต็งอย่างที่ชื่อว่าคิตังาวะไดอิจิซึ่งเป็นเกมที่ทีมของฮินาตะเนี่ยรอมาถึงสามปีนะครับผมกำลังจะเริ่มขึ้นนั่นเองเขาเนี่ยโดนดูถูกตามแบบฉบับดราม่าในมังงะญี่ปุ่นเลยคือพระเอกตัวเตี้ยแค่พระเอกแบบคนอื่นมาเห็นเนี่ยไอ้เชี่ยมึงจะชนะกูได้จริงวะแบบเป็นโรงเรียนตัวเต็งอ่ะแล้วแบบมาเจอแบบทีมอีกทีมนึงที่แบบตัวไม่ใหญ่มากไงก็ต้องดูถูกเป็นธรรมดาเลยครับคนที่ดูถูกเขาเนี่ยคือคายามะโทบิโอะนั่นเองหรือว่าฉายาของเขาเนี่ยเจ้าของฉายาราชาแห่งคอร์ตของทีมคิตังาวะซึ่งการดูถูกครั้งนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ส่วนสูงของฮินาตะแล้วครับผมรวมถึงเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เก่งกาจอะไรเลยนะครับผมแม้ว่าฮินาตะของเราเนี่ยจะแค้นนะครับผมแต่เกมนั้นเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยมองเห็นโลกความเป็นจริงนะครับผมว่าความพยายามที่เขาทำมาเนี่ยมันยังไม่มากพอที่เขาเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้ชนะได้นั่นเองเพราะโรงเรียนมัธยมยูคิงาโอกะของเขาเนี่ยแพ้โดยไม่สามารถเก็บเซตได้เลยแถมยังโดนนำแบบม้วนเดียวจบด้วยการใช้เวลาเพียงแค่สามสิบเอ็ดนาทีเท่านั้นนี่คือความห่างชั้นที่ทำให้ฮินาตะของเราเนี่ยฮึกเหิมยิ่งกว่าเคยนะครับผมเขาเนี่ยปรากฏตัวต่อหน้าคางเยามะนะครับผมที่ดูถูกเขาและส่งสารท้ารบอย่างเป็นทางการว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันเนี่ยจะเอาชนะนายให้ได้เลย เขาเนี่ยปลุกใจเพื่อนๆทุกคนนะผมให้ลืมความผิดหวังจากความพ่ายแพ้ที่สู้ไม่ได้ และให้มองย้อนกลับมาที่ตัวเองนะครับผมค่อยๆหาจุดอ่อนที่ต้องพัฒนา และแน่นอนว่าตัวของเขานั้นพยายามยิ่งกว่าที่เคยอีกหลายเท่านั่นเองการเป็นคนตัวเล็กเนี่ยคือสิ่งที่เขาเนี่ยไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับผมในเรื่องนี้เนี่ยดังนั้นสิ่งที่ฮินาตะทำได้คือการพยายามเอาความสามารถด้านอื่นของเขาเนี่ยมาทดแทนส่วนสูงที่หายไปนั่นเองเขาเนี่ยออกกำลังกายหนักกว่าเดิมนะครับผมยิ่งซ้อมหนักกว่าเก่า แต่ไม่ใช่แค่สนามซ้อมเท่านั้น มันเริ่มตั้งแต่ขึ้นการลืมตาของเขาเองเขาเนี่ยลืมตาขึ้นมาเนี่ยเขาก็เริ่มวิ่งจ็อกกิ้งนะครับผมไปซ้อมพิเศษกับทีมวอลเลย์บอลหญิงรวมไปถึงการปั่นจักรยานเพื่อทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมโดยตัวของเขานั้นปั่นจักรยานจากบ้านไปที่โรงเรียนทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งนั่นทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะครับผมเพราะการเดินทางจากบ้านของเขาเนี่ยไปอยู่บนภูเขาที่อยู่หลังโรงเรียนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยหากนั่งรถโดยสารเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะครับผมแต่ฮินาตะเนี่ยเขากลับใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมในการปั่นจักรยานมาโรงเรียนมัธยมปลายซึ่งก็คือโรงเรียนคาราซุโนะที่เคยสร้างตำนาน สมอลล์ไจแอนท์ ที่ฮินาตะมองเป็นไอดอลมาตลอดนั่นเองโหพระเอกเรามาถึงแล้วนะครับสมัยมัธยมต้นเนี่ยความพยายามของฮินาตะอาจจะไม่ทำให้เขาเนี่ยเห็นภาพความสำเร็จมากนักแต่การตั้งต้นและเริ่มต้นขึ้นมาจากมัธยมปลายเนี่ยทำให้เขาเข้าสู่ทีมมัธยมคาราซึโนะโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นทีมวอลเลย์บอลที่เก่งกาจและการที่เขาเนี่ยมาอยู่กับทีมที่ทำให้ฮินาตะเนี่ยได้เห็นโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยคนที่เก่งกว่าเขาเขาเนี่ยได้ทุ่มเทพยายามไม่ต่างจากที่เขาทำแม้ว่าศัตรูในช่วงม.ปลายอย่างไคยามะเนี่ยก็ยังเข้ามาที่โรงเรียนนี้ด้วยเช่นกันโลกอีกใบของฮินาตะเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมการที่เขาเนี่ยได้เข้ามาอยู่กับคนที่มีความชอบและหลงใหลในสิ่งเดียวกันเนี่ยได้ดึงเอาความมุ่งมั่นของฮินาตะออกมามากกว่าเดิมนะครับผมทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้เรียนรู้ที่จะเจอกับคำท้าทายที่ไม่ใช่เรื่องของตัวส่วนสูงอีกแล้วมันคือคุณต้องแสดงออกให้ทุกคนเห็นว่าคุณเนี่ยเก่งพอนะครับผมที่จะได้รับโอกาสหากทำได้เนี่ยต่อให้เตี้ยแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับผมเรียกได้ว่าโลกที่มัธยมปลายคาราซึโนะนั้นคือสถานที่ที่เหมาะกับคนอย่างฮินาตะมากที่สุดแล้วออร่าของการก้าวข้ามของฮินาตะเนี่ยเปล่งประกายอย่างที่สุดนะครับผมเขาเนี่ยมองหาอุปสรรคทุกอย่างและพยายามก้าวข้ามมันไปให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีอดีตศัตรูอย่างไคยามะโทบิโออยู่ในทีมเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเห็นถึงความเก่งกาจอันเหลือล้นของไคยามะครับทุกวันนะครับผมทำให้เขาเนี่ยฮินาตะเนี่ยไม่เคยคิดจะหยุดพัฒนาตัวเองเลยจนกว่าเขาเนี่ยจะทำในสิ่งที่เคยลั่นวาจาไว้เมื่อสมัยม.ต้นได้ซึ่งเขาเนี่ยพยายามอยากเอาชนะไคยามะที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมกันแล้วมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็เนี่ยก็ยิ่งรู้ตัวว่าพวกเขาทั้งคู่ต่างมีแรงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเท่านั้นเราคงจะไม่อธิบายว่าหลังจากที่ฮินาตะเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกมัธยมปลายคาราซึโนะนั้นทีมเนี่ยมีผลการแข่งขันเป็นอย่างไรเพราะเนื่องจากการเป็นการ spoil แล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงเข้าใจการ battle มังงะกีฬาเนี่ยครับผมว่าที่ให้สำคัญกับความพยายามความล้มเหลวการลุกขึ้นใหม่หรือว่าเราเนี่ยจะพุ่งเข้าหาความสำเร็จที่แลกมาด้วยการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ เพราะให้ความสำคัญกับเรื่องราวของฮินาตะคือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรรักสิ่งไหนและการสละตนเองเพื่อสิ่งนั้นปลายทางที่รออยู่เนี่ยแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จหรือความยิ่งใหญ่อะไรที่โลกเนี่ยต้องซูฮกแต่อย่างน้อยๆคุณก็ได้พบกับโลกอีกใบที่รู้สึกว่ามันเนี่ยสร้างมาเพื่อคุณฮินาตะเนี่ยสู้กับทุกๆสิ่งที่มอบความฝันให้เขามีการเล่นวอลเลย์บอลซึ่งสิ่งนี้เนี่ยได้นำพาเขาเนี่ยมายังที่ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักวอลเลย์บอลนะครับผมที่เก่งกว่าที่เขาเนี่ยเคยเป็นเหนือสิ่งอื่นสิ่งใดคือมัธยมปลายคาราโซโนะและทำให้เขาได้รู้ว่าเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อเล่นวอลเลย์บอลอย่างแท้จริงนั่นเองสิ่งที่ยืนยันได้คือหลังจากที่เขาเนี่ยจบมัธยมปลายฮินาตะเนี่ยเขาได้วิ่งตามความฝันต่อไปอีกขั้นโดยการเดินทางไปที่ประเทศบราซิลดินแดนแห่งนี้เนี่ยเป็นดินแดนแห่งวอลเลย์บอลชายหาดเพื่อเขาเนี่ยจะได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ก้าวข้ามเด็กมัธยมปลายที่เล่นวอลเลย์นั่นเองกลายเป็นนักวอลเลย์บอลมืออาชีพอย่างแท้จริงที่กรุงริโอเดจาเนโรฮินาตะได้รับการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นยิ่งกว่าหลายครั้งที่เขาเจอมาเนี่ยตลอดชีวิตนอกจากนี้เนี่ยเขายังได้เจอกับวิทยาการใหม่ๆการใช้ชีวิตการออกกำลังกายการกินอาหารตามโปรแกรมสุขภาพอย่างเข้มงวดที่สุดแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็สูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรกลับมีความสูงที่พุ่งพรวดขึ้นมาในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนความต่างแปดเซนติเมตรที่ฮินาตะได้มานี้ทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้เทคนิคและวิธีการที่เหนือขั้นได้มากกว่าที่เคยทำมาได้เองแต่ว่าสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นคือการที่เขากลับมายังญี่ปุ่นและเอาดีทางด้านนี้โดยเฉพาะที่เขาเนี่ยสามารถเข้าสู่ทีมวอลเลย์บอลอาชีพที่มีชื่อว่า เอ็ม เอส บี แอล หรือว่า เอ็ม เอส บี อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรนะเอ่ออะไรสักอย่างนี่แหละได้สำเร็จซึ่งจะบอกว่านี่คืออ่าปลายทางก็คงไม่ผิดนักนะครับผมว่าการที่เขาเนี่ยหลงไหลในการเป็นมืออาชีพเนี่ยคือการพิสูจน์ได้เห็นชัดเจนนะครับผมว่าความพยายามที่เขาเนี่ยทุ่มเทลงไปเนี่ยมันไม่สูญเปล่านั่นเองไม่ใช่แค่ในมังงะเท่านั้นแต่ในโลกความเป็นจริงเราทุกคนเนี่ยเชื่อว่าล้วนว่าอยากทำให้สิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยสำเร็จให้เป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ด้วยเช่นกันความสำเร็จเนี่ยในฐานะนักกีฬาคนหนึ่งของฮินาตะเนี่ยคงไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยหากเขาเนี่ยไร้ซึ่งความรักในกีฬาชนิดนี้เพราะการเริ่มต้นที่เขาเนี่ยจะนำพาไปสู่เส้นทางที่เหมาะสมมีทฤษฎีหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าหรือทฤษฎีการดึงดูดคนที่เหมือนกันว่าด้วยการที่คนเราเนี่ยมักจะดึงดูดอีกคนนึงเข้าหาด้วยเหตุผลจากทัศนคติหรือว่าค่านิยมหรือว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าวิถีชีวิตเองพื้นฐานทางสังคมและความปรารถนาที่เหมือนเหมือนกันเนี่ยท้ายที่สุดแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะเกื้อหนุนกันซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัวโดยไม่ต้องฝืนความรู้สึกใดๆเลยฮินาตะเนี่ยก็เป็นเช่นนั้นเช่นกันเริ่มจากความรักเนี่ยที่เขาเนี่ยได้มาสู่สถานที่ที่บ่มเพาะเพื่อยืนยันให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นอะไรและเมื่อเขาหาตัวเองเจอแล้วความสำเร็จที่หลายคนดูถูกเขาในท้ายมันก็เป็นจริงในที่สุด